โลกมันหมุนไปไม่ทันตั้งตัว ไม่มีใครรู้ชีวิตที่ชัวร์แต่ก็ยังยิ้มสู้แบบไม่กลัว พร้อมจะชนไม่ว่าอะไร บางทีเวลาปัญหามันเกิด อาจให้ใจเราพากันเตลิด Live it be.
แม่ของน้องเจนย่าค่ะ
วันนี้คุณแม่ได้ดูซีรีส์วัยซ่าทะลุมิติผ่านทางช่อง 9M ขอหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะคุณแม่แบบเก็บเซอร์ไพรส์มาดูโรงหนังทีเดียวเลยค่ะ
นี่ก็คือรอมาดูตัวเต็มวันนี้ทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวอยากแบบตื่นเต้นดูแล้วเดี๋ยวแบบมันจะรู้ว่าอยากจะลุ้นไปพร้อมกันวันนี้
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าน้องได้ออกโรงหนังอะไรแบบนี้ค่ะ แบบหนังใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบดีใจได้เห็นตัวเองในโรงหนังอ่ะในชีวิตก็ว่าสุดยอดแล้ว ในโรงหนังนี้แบบสุดยอดยิ่งกว่าเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นเนาะคะใช่ไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยแบบอยากจะไปดูเร็วๆแล้วค่ะ รอเวลาไม่ไหวแล้ว
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามกันเยอะๆนะคะไวซ่าท้ามิติค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีค่ะ
่ เป็นไงบ้างคะ ดูซีรีส์วันนี้เป็นไงบ้าง
ตื้นตันมาก แบบเหมือนเด็กๆอ่ะเขาคือเราอยู่เบื้องหลังตลอดเนอะเรารู้ว่าแบบว่าเด็กๆอ่ะเขาตั้งใจทำมาก ผู้ใหญ่ด้วยแหละ ทุกคนตั้งใจทำมากผู้จัดทุกคนเลย แล้วก็แบบต้องขอบคุณคุณจงมากๆเลย ที่คุณจงพูดเสมอว่าเรียนที่นี่เห็นปลายทางเนี่ยคือชัดมากเนี่ยพูดไปขนลุกไปเลยแบบว่าเฮ้ยเพิ่งเรียนแบบไม่ถึงปีอ่ะน้องได้เข้ามาอยู่ในโรงหนังอ่ะเออ มาเหอะ Little Bee
คุณแม่ชอบซีนไหนในซีรีส์วัยซ่าท้ามิติคะ
แม่ชอบตอนที่เหมือนเด็กเต้นอยู่ภาคปัจจุบัน แล้วพอกลับไปภาคอดีต เด็กก็ไปรำกันต่อ เหมือนแบบเหมือนโชว์ skill ว่าเด็ก ๆ เนี่ยทำอะไรก็ได้ เก่งกันทุกคน
ความสามารถล้นเหลือนะคะใช่ไหม
ความสามารถเออใช่ทำอะไรได้ทุกอย่าง
ก็วันนี้ก็รู้สึกชื่นชอบใช่ไหมซีรีส์ของเราสนุก
ชอบมากเออสนุกอ่ะ เหมือนตอนแรกคิดว่าแบบเออไม่สนุกแต่เออสนุกตื้นตัน ชอบมากเนื้อเรื่องก็ดี น้องพอใจก็แสดงเก่ง น้องอาริยาก็สวยสวยค่ะ
อันนี้ไม่ได้อวยลูกเองนะคะ
ไม่ได้ออยลูกตัวเองค่ะ น้องอาริยาสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะมาดูซีรีส์วัยซ่าท้ามิติ
ก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็เด็กๆก็แสดงกันได้ดีทุกคนเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะออกมาดีขนาดนี้นะคะทำให้เด็กๆอ่ะได้แบบมีประสบการณ์ในการแบบแสดงจริง ๆ เลย แล้วก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะ แต่ว่าคือมันโอเคมากสำหรับการที่ได้มาเรียนที่ The Little Bee Club นะคะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับเล้งและก็พี่สแตมนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ดูซีรีส์วัยซ่าท้ามิติ
โอ้น้องๆเด็กๆน่ารักมากๆเลยครับ ก็คือแบบเรารู้สึกเราปลื้มปริ่มอ่ะแล้วก็คือสถาบัน The Little Bee อ่ะทำให้เห็นแล้วว่าเราทำจริงมีปลายทางให้เด็ก
มีปลายทางใช่
คือแบบว่าปลื้มใจแทนอาจารย์ที่สอนเลยเนาะแล้วก็ปลื้มใจแทนพ่อแม่จริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกสถาบันเผลอๆเป็นสถาบันเดียวด้วยที่แบบว่าเรียนไม่กี่เดือนก็คือมีผลงานแล้วก็ on ได้เลยทั้งช่อง 9 ทั้งโรง SF Cinema ก็ยินดีกับเด็กๆด้วย แล้วฝั่งเราก็ได้รับเชิญก็ happy มากๆเลยครับผลงานก็ออกมาดีมากๆเลยครับผม
อันนี้ได้ดูแบบตัวแบบว่าแค่ตอนหนึ่งทางทีวีหรือยังคะเนี่ย หรือว่ามันรอดูพร้อมกันวันนี้เลย
ๆผมเตรียมตัวมารอวันดูวันนี้เลยครับ ไม่ได้ดูที่ทีวี
เหมือนกันเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเหมือนกันเลย เพราะว่าจริง ๆ แบบอย่างที่บอกเราต้องแบบลุ้นให้มันดูสนุกทีเดียวเลยเราดูมันขาดตอนเดี๋ยวมันจะติดอยู่ในใจมาอย่างเงี้ยอิ่มจริงๆฮะดูจบเลย
ก็เดี๋ยวมันจะมีออกทางช่อง 9 m c o t HD วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 14 ครับผมจะเป็นเที่ยงคืนนะครับ คือเป็นเที่ยงคืนของวันที่ 15 แต่คืนของวันที่ 14 นะครับ ช่อง 9 m c o t นะครับ ผมก็อยากให้มาติดตามดูกันเยอะๆนะ ทางทีวีก็เหลืออีกตอนหนึ่งจบเนาะโอเคนะครับ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
สมายค่ะ ยูนิค่ะสีน้ำค่ะ ฟ้าใสค่ะ เคนครับ
วันนี้นะคะน้องๆก็มาดูซีรีส์วัยซ่าท้ามิตินั่นเองนะคะ วันนี้เรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะเนี่ย
อาริยาค่ะ เจนย่าค่ะ เจนย่า เจนย่าค่ะ ทุกคน
นี่ก็คือแบบว่ามาชมทุกคนเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามชมซีรีส์วัยซ่าท้ามิติด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ฮาน่าค่ะ เกตค่ะ
คุณไดครับ
ทั้งสามคนได้ดูซีรีส์ทางทีวีกันหรือยังเอ่ย
ดูแล้วครับ
ยังค่ะ ยังค่ะ
อันนี้ดูแล้วแต่ว่าอีกสองคนยังไม่ดูอะไรคะเนี่ยแสดงว่าเราจะมาดูพร้อมกันวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วดูไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
นี่เป็นไงบ้าง สนุกไหมคะซีรีส์ของเราเป็นไงบ้างคะ
สนุกที่สุด สนุกมากค่ะ
สนุกดีครับ
เอางี้ดีกว่าทั้งสามคนชอบซีนไหนของตัวเองมากที่สุดคะ
ชอบทุกซีนที่มีตัวเองค่ะ เหมือนกันค่ะ
ชอบซีนตอนโผล่มาตอนสุดท้ายครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามชมทางเพจ Facebook The Little Bee Club ด้วยนะคะ
แล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ชื่อนุ่นครับบ้านพัดครับ
สปายค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่ามาซื้อตั๋วมาดูซีรีส์วัยซ่าท้ามิติกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้แบบว่ามาให้กำลังใจใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ให้กำลังใจพี่พัดครับผม
อุ้ยพี่พัดเหรอพัดพัดใช่ไหมคะ
ใช่พี่พัดที่รับบทเป็นคุณเดือนครับ
แล้วอีกคนนึงล่ะคะ
มาหาลูกสาวค่ะพัดพัดค่ะ
อ๋อ อันนี้นะคะก็คือ FC ของพัดพัดเลยนะคะทุกคนก็มาให้กำลังใจเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็มาให้กำลังใจพัดพัดอย่างเดียวเหรอ
ให้กำลังใจนักแสดงทุกๆคนเลยครับเพราะว่าพี่เขาเล่นกันดีมากแล้วก็มี เด็กๆหลายๆคนที่น่าจะเล่นดีได้พอสมควรเลย
ขอบคุณนะคะ
I thought the series was really fun. It was very cute. Everyone was looked very good.
Enjoy มากเลยครับ
น่ารักที่สุดเลย มาชมกันเยอะๆครับ
อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ สนุกมากเลยค่ะ เยี่ยมเลิศปังอลังการค่ะ อยากดูต่อซีซั่น2มากเลยค่ะมันสุดๆ สนุกมากเลยค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
ให้ทุกนาทีและใช้ชีวิตอย่างที่เป็น